อืม
ล่าสุดแตงโมลบรูปภาพคู่เป็นขาคู่ลบออกไปจากไอจีเพราะว่าโดนกระแสโจมตีเยอะ
ครับ ครับ
เออ
มันเป็นยังไงรูปอย่างรูปนั้น
เออ รูปนั้นผมถ่ายในรถตู้ส่วนแตงโมก็ถ่ายที่ กองถ่ายละคร
พี่อา
เขาก็คงจะเอามาครอบรวมกันอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ใช่ให้เป็นภาพ ผมส่งรูปเท้าให้เขาก็ส่งรูปเท้ามาให้ผม
อ๋อ
ไม่ได้มีอะไรหรอกครับก็ทำกันสนุกสนุกเล่น
อืม
เราจะเดินไปด้วยกันอะไรอย่างนี้หรือ
แต่ก็โดนกระ
ๆก็คงจะแบบผู้หญิงก็เขาก็คงจะคิดแบบนั้น
เปล่า
อืม
เราก็คิดแบบนั้น
เราได้มีปรึกษากันไหมครับถึงการเรื่องลบรูปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขาลบเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออผมก็คิดว่า ไม่ได้ปรึกษาอะไรนะคือว่าคือเขาก็บอกนะว่าเขาจะลงเราก็ลงก็ลงมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเขาอยากจะลงก็ลงหรืออยากจะลบก็ลบ
อืม เออ อืม
มันเป็นสิทธิ์ของเขาอะไรนะครับ ก็ อาจจะไม่สบายใจนะครับเขาอาจจะไม่สบายใจว่า ผม คือพอเราเห็นว่า พอลงไปแล้วเนี่ย เหมือนกับ มีคนไม่พอใจ
อืม
มีคนไม่พอใจก็บอกว่าก็ลบเถอะ
อ๋อ
เขาก็ถึงลบ
สำหรับเราที่ลงไปแบบว่าตรงแต่แตงโมลงไปคิดว่ามันจะเป็นประเด็นใหญ่โตไหมครับเพราะว่าแฟนคลับเราแบบค่อนข้างโจมตีเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่หรอกครับถ้าพูดว่าแฟนคลับเนี่ยถือว่าไปโบ้ยแฟนคลับผมนะ
อืม อ้าว
ไม่คือว่าแฟนคลับผมเนี่ย
อืม
เขาไม่ได้มีคนเดียวถูกไหมเขามีหลายคนมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจแต่เวลาที่เราลงไปแล้วเนี่ยแล้วเราใช้คำว่าแฟนคลับคือสงสารคนอื่นเขาที่เขาไม่ได้ไปยุ่งนะครับแล้วคนที่
อืม อื มพวกที่ไม่เข้าใจเรา อ๋อ
พิมพ์หรืออะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงนะครับเขาเป็นใครดังนั้นก็ จริงๆผมไม่อยากให้ ทั้งพี่ๆแล้วก็ทั้งตัวของ
ครับ
ใครก็ตามแต่เห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง ใหญ่โตอะไรครับ
อืม
แตงโมอยากจะลงเลยครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ลงไปเลยแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่สบายใจแล้วเขาลบก็เป็นสิทธิ์ของเขาไม่ได้มีเป็นเรื่องใหญ่อะไรสำหรับผม
อ๋อ อืม อืม แสดงว่าโตโน่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเนาะ
ไม่ได้ซีเรียสเลยครับตอนนี้สิ่งที่ต้องทำคืองาน
อืม
นะครับทำเพื่อคนอื่น ตอนนี้ทำงาน7 วันเลยนานๆครั้งถึงได้เจอกันใช้เวลาให้มันมีความสุขดีกว่าครับแล้วเขาก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับผมเป็นคนที่อดทนนะครับตอนนี้
อ๋อ อ๋อ อืม
อาจจะทำให้คนเข้าใจทั้งหมดไม่ได้แต่เวลาผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่
อืม
ดีที่สุดว่าเราจริงใจต่อกันไหม
เขามาบ่นถึงกระแสที่แบบโจมตี
ไม่ครับเขาเป็นคนที่หนักแน่นครับแต่ว่าเพียงแค่ผมเห็นแล้วผมรู้สึกไม่สบายใจ
อืม
ผมก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าลงไปแล้วแล้วไม่สบายใจก็ลบไปเถอะ
อืม อ๋อ
ผมเป็นคนบอกเขาเอง
เจอเรื่องแบบนี้มันทำให้เราสองคนรักกันมากยิ่งขึ้นไหมครับ
จริงๆแล้ว ไม่ได้มีผลอะไรกับผมนะเพราะว่าตัวผมเองผมก็อย่างที่บอกว่า
อืม
จะ ผมเป็นคนไปคุยกับเขาเองอะ
อ๋อครับ
ดังนั้นก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าอะไรจะมาทำให้ผม
อืม
สั่นไหวนะครับดังนั้นผมมีหน้าที่ รับผิดชอบกับหน้าที่ของผมแล้วก็ให้เกียรติเขาเท่านั้นเองครับ
ครับ อืม
อย่างนี้มันบั่นทอนทางแตงโมไหมคะ
โทษทีนะพี่
โตโน่ นี่
อ๋อ
ครับ มันบั่นทอนทางแตงโมไหมไม่หรอกครับเขาค่อนข้างเข้มแข็งนะ
ก็อยากขยับมาหนึ่ง อืม ครับ
แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเข้าใจโหแตงโม ก็โตแล้วนะ
เออ
อย่างนี้เวลาลงรูปเลยต้องคิดมากกว่าเดิมไหม
ผมว่าไม่ต้องคิดอะไรนะเพราะว่าภาพที่ลงไม่ได้มีอะไรที่เสียหายเลย
อืม
ถ้ามันเป็นภาพที่ไม่ดีอะไรก็ว่าไปอย่างแต่ว่าอันนี้เป็นถ้าผมเป็นคนบอกเขาเองด้วยว่าถ้าเกิดว่า
อืม สบายใจก็ลงไป
ลงไปแล้วเนี่ย มันทำให้มันไม่ได้มี มันอาจจะมีคน10 คนที่ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเรามัวแต่นึกถึง คำพูดของคนทุกคนเนี่ย ชีวิตเราคงไม่มีตัวตนนะครับเราคงไม่มีพื้นที่ในการที่จะใช้ชีวิตเลย
ครับ
ถ้าไม่ว่าไม่ใช่เฉพาะผมหรือแตงโมนะครับผมคิดว่า
อืม
คนทุกคนน่ะถ้าใช้ชีวิตกับปากของคนคงอยู่บนโลกใบนี้แบบไม่มีความสุข
ครับ เออ
ดังนั้นถ้าเกิดว่าทำอะไรแล้ว ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนทำไปเลย
ครับ
ครับ ถ้าเกิดว่าไปโพสต์รูปด่ากันฆ่ากันหรืออะไรก็ว่าไปอย่างถ้าเป็น
อืม ครับ
แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่
อืม